สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้น Blue Tiger ครับ
ค่ะฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เราอยู่ที่โรงเรียน
อ่า
ชุมชนวัดบางโกนะคะ
เรามาทำอะไรครับ
วันนี้ทางโรงเรียนนะคะเขาจัดงานวันเด็กซึ่งทาง
อ่า
Blue Tiger เรานะคะ
ครับ
ก็ เขาเรียกว่า
มาสนับสนุนไอศครีมให้เด็กๆรับประทานกันหนึ่งถัง
สนับสนุน หนึ่งถัง นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในโรงเรียนกัน
ครับผม บรรยากาศ ข้างใน ครับผม
ค่ะโอเค
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงบูธที่เราจะ มาตักไอติมแจกเด็กๆแล้วนะคะ แต่เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ไอติมพร้อมมาก แต่ว่าเราลืมนะคะ ลืมที่จะเอากลวย สำหรับใส่ไอติมมาด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่ต้นนะคะ เรียกวอไปหาน้องที่ร้านนะคะ แล้วก็ให้น้องเขาเอากลวยไอติมมาส่งให้ทีค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่ต้นเรียกเขาไปได้เลยค่ะ
เต้ยเต้ย
ครับผม
ลุงลืมกรวยไอติมไว้ที่บ้าน วานเอามาให้ที่โรงเรียนทีลูก
โอเคครับ
ในระหว่างที่รอกลวยไอติมนะคะ เราก็มาดูบรรยากาศภายในงานกันค่ะ เด็กๆนะคะ ได้รับของ ที่ ร้านต่างๆเขาเอามาแจกให้นะคะ ก็ได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ แล้วก็ทุกคนก็มีรอยยิ้ม แล้วก็มีความสนุกสนานกัน นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้กลวยก็มาถึงแล้วนะคะ ลอตตี้หยิบกลวยหน่อยลูก เลื่อนขึ้นไป เด็กก็มารอกันแล้วนะคะ ที่จะ รับแจกไอติมค่ะ ตอนนี้นะคะ ไอศครีมเรา ตักยากมากค่ะ เพราะว่า ไอศครีมมันแข็งนะคะ เลยต้องมาตากแดดเพื่อที่จะให้มันละลายไว เราจะได้ตักได้นะคะ เด็กๆรอกันเป็นแถวยาวเลยค่ะ ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ ก็มีมอบ ใบประกาศให้ทางร้านด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอกล้องโรงเรียนหน่อยค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับปีหน้าฟ้าใหม่นะ
โอเคครับเราก็กลับมาถึงที่ร้านเราเรียบร้อยนะครับผม
อ่ะ ซึ่งก็เราไป เอาความสุขไปให้เด็กๆนะคะ ก็ทางโรงเรียนเขาก็
มอบประกาศนียบัตรด้วยว่าเราทางบริษัท
ได้
Blue Tiger เนี่ยได้ให้
<laughs> ค่ะ
ไอศครีมมาหนึ่งถังแล้วก็พิมพ์มาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นมาตรฐานเลย
อ่า ค่ะ
นะครับจริงๆเราไม่ได้จะเหมือนกับไปเหมือนกับไป
อ่า
ต้องการประกาศนียบัตรอะไรเพียงแต่ว่าให้เด็กๆเขามีความสุขกันในวันเด็กนะครับ
อะไรตรงนี้นะคะค่ะ อ่า ค่ะซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องวออะไรสักเท่าไหร่แต่
ครับ
มันก็มีประโยชน์เห็นไหมคะที่เรา
ครับ
ไป เอาของไปบริจาคก็จริงแต่ เราดันลืม
ครับ
นะคะแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์กับวอด้วย
ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ
เอาวิทยุสื่อสารไปเหมือนกับไปทดลองให้ดูจริงๆเพียงแต่ว่า
ค่ะ อ่าแต่
เราก็พกไปตามปกติ
เราก็พก ปกติอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าเราสมมุติว่าผมอยู่ในงานเนี่ย
อ่า
เวลาเรามีงานมีลูกค้าที่เขาต้องการสั่งอะไรหรือที่ร้านมีลูกค้ามาแล้วพอดีว่าถ้าน้องทางร้านเขา
เออ ค่ะ
ต้องการสอบถามอะไรเราโดยตรงเนี่ยเขาก็จะเรียกไปหาเราได้ทันที
ค่ะ ค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเรียกได้ระยะไกลเลยนะคะเราก็เลยใช้ตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์อยู่แล้วนะคะก็ดังนั้นเราก็เลยถือโอกาสถ่าย
นะครับอย่าง ครับผม ครับครับ ถ่ายคอนเทนต์ไปด้วยเลย
คอนเทนต์มาด้วยค่ะนั่นแหละ
ครับผมใช่อย่างเคสเมื่อวานผมก็พกวิทยุไปนะครับแล้วลูกค้าก็ จะซื้อวอมาซื้อวอที่ร้านแต่พอดีลูกค้าติดต่อผมมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วน้องทางร้านนะเขาไม่รู้ราคาเขาก็ วอถามเรา
โทรถามอ่า
ว่า ขายตัวเท่าไหร่ครับอะไรเงี้ยผมก็บอกเข้าไปว่าตัวเท่านี้ก็คือมันเหมือนกับมีประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารบางทีขับรถอยู่ไม่ต้องพิมพ์
อ่า อ่า ค่ะ อ่าใช่
ไลน์
ใช่
นะครับเราสามารถกดวอได้เลยพูดกันได้เลย
ค่ะ กดพูดได้
นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะไวกว่าการรับโทรศัพท์
อ่า
นะคะเพราะว่าพอน้องเขากดพูดมาปุ๊บเนี่ยอย่างพี่ต้น
ครับ
ขับรถอยู่ปุ๊บเนี่ยได้ยินทันทีเลยไม่ต้องมานั่งกดรับนะคะแล้วก็เวลาจะพูดโต้ตอบก็จะง่ายกว่าการที่จะใช้โทรศัพท์
ครับ ครับ อ่า กด เข้าใจง่ายกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับไม่ต้องพิมพ์
ค่ะ
LINE ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องกดโทรศัพท์ให้เปลืองค่าโทรศัพท์เนี่ยครับคือประโยชน์ของวิทยุสื่อสารถ้าเราเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้งานให้มันถูกต้องตามความต้องการของเราวิทยุสื่อสารมันมีประโยชน์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เลือกใช้ในงานที่ถูกต้อง
ค่ะ
อย่างสมมุติเราไปไกลๆอย่างเงี้ยใช้ POC
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในละแวกพื้นที่ที่ อนาล็อกรับได้อย่างประมาณสัก300 เมตร 500 เมตรกิโลนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ภายในสถานที่
ครับ
ในร้านอาหารหรือในโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะที่จะใช้ประจำอะค่ะก็ยังใช้อนาล็อกได้
ครับ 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 ก็คือเราไม่ต้องไปเติมซิมเราใช้เป็นอนาล็อกที่เป็นเครื่องวิทยุประชาชนเครื่องสีแดงที่เขาให้ใช้กันอย่างถูกต้องตามกฎหมายพวกนี้ก็คือแต่ละงานแต่ละอะไรเนี่ยมันเหมาะสมกับวิทยุตัวไหน
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าสงสัยเนี่ย พี่ต้นครับผมสงสัยว่า งานของผมเนี่ยควรใช้แบบไหนดีอันนี้ผมแนะนำได้นะครับ
ค่ะ
ก็แอดไลน์มาคุยได้เลยนะครับผมว่าเราต้องการใช้งานแบบเนี้ย
ค่ะ
ปรึกษาผมได้เลยนะครับว่า พื้นที่ประมาณนี้ควรใช้แบบไหนจริงๆอ่ะแทบไม่ต้องไปทดสอบเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมอ่ะไปทดสอบมาหลายที่แล้วนะครับจะวิทยุพื้นที่ตรงแค่นี้ใช้วอเป็นอนาล็อกก็ได้ใช้วอเป็น
ใช่ ค่ะ
POC ก็ได้อยู่ที่พื้นที่ของเราอยู่ที่การใช้งานของเรา
ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดือนนี้นะคะเราก็จะมี
ครับ ครับ
ที่เปิดขวดนะคะซึ่งสกรีนนะคะเป็นของ ร้าน Blue Tiger โดยตรงเลยนะคะ
ครับผม
แถมไปให้นะคะโดยการที่ซื้อตัว
ครับ 2499 ตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะหนึ่งตัวนะคะก็จะแถม
แถม ชุดนี้ไปหนึ่งอัน
ที่เปิดขวดไปให้หนึ่งอันนะคะ
ครับผม เป็นเขาเรียกว่าเป็น งานที่ค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นสีฟ้าๆเนี่ยพกพาได้เป็นพวงกุญแจได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับบางท่านก็เอาไปแขวนเป็นกุญแจได้พวงกุญแจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะก็ถ้าเกิดต้องการซื้อตัว วิทยุ
POC หรือว่าตัวไหน
POC หรือตัวอื่นนะคะก็สามารถที่จะดู
ครับ
ใต้คลิปเรานะคะจะมีคำว่าเพิ่มเติมนะคะกดเข้าไปนะคะก็จะมีลิงก์
ครับ ครับ ครับ
นะคะสามารถที่จะไปเลือกซื้อ ลิงก์เนี่ยอาจจะเป็นเข้าไปดูแค่เฉพาะตัว 2499 แต่สามารถที่จะเข้าไปดูในร้านของเรานะคะมีตัวอื่นหลากหลายมากมายนะคะ
อือฮึ ครับ ครับมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิทยุสื่อสารนะครับแทบจะทุกยี่ห้อเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมโอเค
ค่ะวันนี้เราก็มานำเสนอในเพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
อย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ค่ะ
คิดถึงวอคิดถึงบลูไทเกอร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ